พบกันอีกครั้งนะครับในช่วงของ HE SAID นะครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามกอล์ฟสุวรรณกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะครับสนามสวยงาม condition ดีมากเลยผมขอบอก นะครับวันนี้ธีมประจำสัปดาห์ก็คือเรื่องของแฮนดิแคปนะครับ สำหรับนักกอล์ฟโดยทั่วไป ผมเชื่อว่าคำว่าแฮนดิแคปเลขตัวเดียวเนี่ยน่าจะเป็นความใฝ่ฝันของนักกอล์ฟ ส่วนใหญ่ นะครับ คำว่าแฮนดิแคปตัวเดียวก็คือต่ำกว่า 10 แล้วกันนะครับแฮนดิแคปถ้าเป็น index ก็มีตั้งแต่ 9.9 ลงมา จากสถิติที่เก็บมาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าแฮนดิแคปเฉลี่ยของผู้ชายเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 14 นะครับของผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 26 อันนี้ในแง่ของนักกอล์ฟผู้ชายถ้า 14 จริงๆแล้วเราลงมาอีกนิดเดียวนะครับก็จะเป็นต่ำกว่า 10 ได้แล้วนะครับซึ่งแฮนดิแคปตัวเดียว ต่ำกว่า 10 คือ 9.9 ลงมาเนี่ย 31.3% เนี่ย นะครับนักกอล์ฟผู้ชายจะมีแฮนดิแคปอยู่ในช่วงนั้น แต่ว่าจาก 31% เนี่ยนะครับครึ่งหนึ่งของ 31 เนี่ยจริงๆแล้วโซนจะอยู่ประมาณ 7 ถึง 9.9 นะครับต่ำกว่า 7 นี่ก็เป็นนักกอล์ฟส่วนน้อยจริงๆนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอว่า เราจะทำอย่างไรที่จะมีโอกาสเป็นนักกอล์ฟแฮนดิแคปตัวเดียวอย่างที่เราใฝ่ฝัน จริงๆแล้วนะครับ ถ้าพูดถึงอุปกรณ์ก่อนในแง่ของการฝึกซ้อม อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราเป็นแฮนดิแคปตัวเดียวได้ง่ายขึ้นก็คือ 1 พัตเตอร์ 2 เวจ 3 คือ driver นะครับ พัตเตอร์ก่อน ในแง่ของพัตเตอร์เนี่ยนะครับทำไมถึง ผมพูดถึงพัตเตอร์เพราะว่า 40% ของเกมกอล์ฟ นะครับ 40% ของเกมกอล์ฟจริงๆแล้วจะอยู่ที่พัตเตอร์ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าเรามีเวลาซ้อมเอาว่า100ชั่วโมงแล้วกันเอาเป็นเปอร์เซ็นต์ง่ายๆ100ชั่วโมง เอา100นาทีดีกว่า100ชั่วโมงมันจะดู จับต้องยากนิดหนึ่ง100นาที40นาทีนะครับ40นาที ท่านควรจะ ใช้เวลาในการซ้อมพัต ท่านอย่าลืมว่าพัต3ฟุตพลาดนับ1นะครับ drive ให้ไกล300หลา นับ1เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นจริงแล้วถ้าเราจะชำนาญ การพัต3ฟุตให้ลงผมว่าสำหรับนักกอล์ฟโดยทั่วไปน่าจะง่ายกว่า ที่จะมีความชำนาญในการ drive ให้ได้300หลา นะครับ ตัวที่2คือเวจครับ ก็ต้องยอมรับนะครับเรานักกอล์ฟสมัครเล่นเราคงตีไม่ on ทุกหลุมอยู่แล้วจริงๆโปรก็ตีไม่ on ทุกหลุมหรอกเพราะฉะนั้นเวจเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับที่เราจะใช้มากเลยในเวลาออกรอบ นะครับ 20% นะครับ 20% จะเป็นเรื่องของการตี ไม่เต็มวง โซนจะอยู่ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเวจ1ชิ้นพัตเตอร์1ชิ้นถ้าเราซ้อมได้ดีแล้วเท่ากับว่าเรากำลัง ซ้อม 60% ของเกมให้อยู่ในมือของเราแล้ว อุปกรณ์ที่ 3 ก็คือ driver driver เนี่ยนะครับสำหรับนักกอล์ฟสมัครเล่น ผมอยากจะให้เน้นโอเคระยะทางอันนั้นแน่นอนอยู่แล้วแหละ แต่ความแม่นยำก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่านักกอล์ฟสมัครเล่นโดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาพลาด ออก double bogey triple bogey เนี่ยหลักๆมาจาก driver นี่แหละนะครับ drive ไม่ค่อยอยู่กันนะครับตกน้ำบ้าง OB บ้าง หรือเข้าไปอยู่ในอุปสรรคทำให้เล่นช็อตต่อไปได้ยากขึ้นทำให้สกอร์ของเรานั้นนะครับเป็นตัวเลขที่มากทำให้เราไม่สามารถจะลดแฮนดิแคปลงมาเป็นแฮนดิแคปตัวเดียวได้ เพราะฉะนั้นให้เวลากับพัตเตอร์ ให้เวลากับเวจแล้วก็ให้เวลากับ driver ให้ดี ในส่วนของการออกรอบนะครับหรือในส่วนของการซ้อม ผมอยากให้นักกอล์ฟสมัครเล่นเนี่ย มีถ้าภาษาฝรั่งเขาเรียก go to shot ก็คือเป็นช็อตที่เราถนัดนี่แหละนะครับมันจะเป็น fade ก็ได้ มันจะเป็น draw ก็ได้ นะครับเลือกทางใดทางหนึ่ง นักกอล์ฟเนี่ยจะติดนะครับจะติดกับดักอยู่อันหนึ่งคือว่าพยายามจะตีให้ค่อนข้างตรง เมื่อเราตีพยายามจะตีตรงเนี่ยเวลาเราพลาดเราจะพลาดได้ทั้งซ้ายและขวา แล้วเวลาพลาดโดยที่มี mindset ว่าจะตีให้ตรงเนี่ยผมบอกเลยว่าเราไม่รู้หรอก นะครับว่ามันจะพลาดไปทางซ้ายหรือทางขวา เพราะฉะนั้นสำหรับนักกอล์ฟสมัครเล่นที่ต้องการเป็นแฮนดิแคปตัวเดียว ผมอยากจะให้หาช็อตถนัด cut fade เล็กน้อย cut ไปเลยครับ ทำให้ชำนาญ ชอบ draw เอาซ้อม draw ไปเลยทำให้ชำนาญนะครับแล้วมันจะเป็นช็อตที่ท่านสามารถจะเชื่อใจได้ในเวลาออกรอบ ก็จะช่วยให้ท่านสามารถจะลดแฮนดิแคปลงมาได้ และอันสุดท้ายนะครับ ลองหาจุดอ่อนของเราครับ จุดอ่อนของเราจริงๆแล้วอยู่ที่ไหนนะครับ จะเป็นพัตเตอร์ จะเป็นเวจจะเป็น driver นะครับหรือจะเป็นหัวไม้แฟร์เวย์อะไรก็แล้วแต่ หาจุดอ่อนให้เจอกำจัดจุดอ่อนนั้นซะนะครับ แล้วผมเชื่อว่าไม่ยากครับที่เราจะเป็นแฮนดิแคป ตัวเดียวได้ อย่าลืมนะครับ 18 หลุมเอาแฮนดิแคป 9 แล้วกัน พาร์หลุมโบกี้หลุมท่านก็เป็นแฮนดิแคปตัวเดียวได้แล้ว นะครับ อันนี้ฝากไว้ แล้วพบกันใหม่กับช่วงของ He Said ในสัปดาห์ต่อไปครับ
ช่วง He Said She Said สนับสนุนโดย น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง